สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาค่ะ เมื่อวานนะคะก็มีพิธีเปิดอย่างอลังการสวยงามไปแล้ว และวอลเลย์บอลชายก็กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยค่ะ หลังจากได้โค้ชเกาหลีใต้ไปช่วยทีม ก็ดูดีขึ้นมาเลย ชนะทั้งมาเลเซีย เวียดนาม และเมียนมา จบแชมป์กลุ่มนะคะ สวยๆ เป้าหมายของวอลเลย์บอลชายก็คือมีเหรียญติดมือกลับมา 1 เหรียญค่ะ เพราะซีเกมครั้งที่แล้วนะคะ เราชวดเหรียญไป ส่วนวอลเลย์บอลหญิงนะคะ ก็ประกาศ 14 คนสุดท้ายที่จะเดินทางไปกัมพูชาพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถูกใจกันไหมคะทุกคน ซึ่งไทยนะคะอยู่กลุ่ม A กับอินโดนีเซีย เมียนมา และมาเลเซียค่ะ คาดว่าไทยเรานะคะจะผ่านไปได้ และน่าจะพบกับเวียดนามที่อยู่กลุ่ม B ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ ซึ่งหลังจากสโมสรสปอร์ตเซ็นเตอร์วันนะคะของเวียดนาม ซึ่งเป็นตัวทีมชาติเวียดนามชุดเดียวกับที่ส่งเข้าร่วมซีเกม ได้ชนะสโมสร diamond food นะคะจากไทยไปได้แบบสนุกสูสีลุ้นมากๆเลยค่ะ 3-2 เซต ในสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาคว้าตั๋วนะคะไปสโมสรชิงแชมป์โลกได้สำเร็จค่ะ จากชัยชนะครั้งนี้นะคะทำให้นักกีฬารวมถึงแฟนๆชาวเวียดนามใจมาเต็มมากค่ะ และพร้อมที่จะเจอกับไทยในซีเกมแล้วนะคะ โดยหลังคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์นี้โค้ชเหงียนตวนเกียรติของเวียดนามนะคะ ก็ได้กล่าวว่า หลังทีมตามอยู่ 0-2 เซต ผมยังรู้สึกว่าจะกลับมาได้ ถ้านกหวีดยังไม่เป่าจบเกม เราจะสู้จนหยดสุดท้าย เรามีโอกาสพลิกเกมหลายครั้งแม้ถูกนำ สตาฟโค้ชทุกคนช่วยกันปรับกลยุทธ์ และทำให้เรากลับมาอยู่ในเกมได้ นี่นะคะก็คือคำพูดของโค้ชเหงียนตวนเกียรติของเวียดนามค่ะ สตาฟโค้ชทุกคนในทีมนะคะ และนักกีฬาก็มุ่งมั่นมากค่ะ และเวียดนามนะคะก็ทำสำเร็จค่ะ และสื่อเวียดนามนะคะก็ยังเปิดเผยอีกว่า 4T หรือทานทีทานทุย กัปตันทีมชาติเวียดนาม พูดถึงซีเกมที่จะมาถึงครั้งนี้ว่าสำหรับตัวฉันเอง ฉันต้องการที่จะได้รับเหรียญรางวัลสูงสุด ซึ่งก็คือเหรียญทอง เรารู้ว่ามันยากมาก แต่ฉันและทีมจะพยายามอย่างเต็มที่ ทุกครั้งที่ได้ใส่เสื้อทีมชาติเวียดนาม ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมาก และฉันอยากเล่นให้เต็มที่ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่ยังเพื่อคนที่สนับสนุนและติดตามฉันด้วย สำหรับ 4T นะคะก็เพิ่งได้รับรางวัลหัวเสายอดเยี่ยมและ MVP ในสโมสรชิงแชมป์เอเชียค่ะ สูงถึง 193 เซนติเมตร ตบดี ถ้าบอลแรกไม่เข้านะคะ บอลแก้ เธอก็ทำได้ดีเลยค่ะ หัวใจของเวียดนามนะคะ และเวียดนามครั้งนี้ก็มาดีเลย ไม่ได้มีแค่ 4T เท่านั้น แต่ยังมีหัวเสาเบอร์ 16 นะคะ คนนี้ค่ะ ตบทัดดีมาก รวมถึงบอลเร็วและลิเบโรนะคะ ตัวเล็กแต่เหนียวมากค่ะ มันแน่ๆเลยค่ะ ตอนเจอกับไทย ซึ่งไทยนะคะก็ไม่ยอมเสียเหรียญทองที่ไทยเป็นแชมป์มา 15 สมัยนี้ให้ใครเช่นกัน เพียวกับบิมนะคะกำลังจะกลับมาผนึกกำลังกับบีม แนน เตย แป้น รวมถึงสำรองคนอื่นๆที่มีความสามารถ งานนี้นะคะต้องเจอกันสักตั้ง มันแน่ๆเลยค่ะ เดือดทะลุประหลอด เวียดนามนะคะก็ใจกำลังมา ไทยเนี่ยก็ไม่ยอม แล้วเราจะได้รู้กันค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ